สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะพามาดูรถเข้าใหม่นะครับผมเจ้านี่คือ CBR ห้าร้อย อาร์ นะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบแปด แท้ๆเลยนะครับผมตรงเล่มนะครับปีผลิตปี สิบแปด เลยนะครับผมรถก็เป็นสีแดงลายใหม่ละเป็นตัวลายที่แบบว่าใกล้จะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่แล้วนะครับผมอันนี้ก็คือว่าง่ายคือเป็น gen สุดท้ายแล้วก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉม gen สาม อ่าใช่ อันนี้อันนี้เรียกว่า CBR ห้าร้อย gen สองนะครับเดี๋ยวมันจะมี gen สามที่ใหม่กว่านี้ แต่โฉมนี้ก็คือเครื่องดีเหนียวนะครับ ตั้งแต่ขายรถมา ผมไม่เคยเจอลูกค้า CBR ห้าร้อย เข้ามาแจ้งว่ารถมีปัญหาไม่เคยเลยนะครับ รถคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยนะครับผมรถปี สองพันสิบแปด แท้ๆนะครับ ก็รถคันนี้จัดทรงมาค่อนข้างดีแหละ ก็มีล้อทองนะครับ มีล้อทอง มีชิวหน้าแต่งนะ แล้วก็มีกันรอยถังนะครับ กันรอยถัง มีท่อหนึ่งใบนะครับ เป็นท่อปลาย Akrapovic สีรุ้งไทเทเนียมนะครับผม ยางหลังก็โอเคอยู่นะครับ มีดอกยางดีใช้ได้นะครับ ยางหน้าก็โหลึกเลยนะครับ ใช้ได้อีกยาวนะครับ มีชิวหน้าแต่งนะครับ กระจกหน้าเราหาใส่ให้ได้นะครับผม โอเค ฝั่งซ้ายก็เช่นกันนะครับ กิ๊บกิ๊บนะครับ ไม่มีล้มไม่มีรอยนะ ดูให้ดูได้เลยนะครับ ไม่มีล้มไม่มีรอยนะครับ ตามมุมตามเหลี่ยมตามขอบนะครับ ไม่มีรอยไม่มีล้มนะครับผม ค่อนข้างกิ๊บนะครับคันนี้ผมบอกได้เลยนะฮะ มาดูเลขไมล์กันเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน นะครับผมเป็นเลขไมล์แท้นะครับ เดี๋ยวผมพามาสตาร์ทฟังเสียงท่อเจ้าท่อใบนี้นะโอเคไฟ เอ บี เอส กระพริบนะครับ เดี๋ยวขี่ไปมันก็จะดับนะครับ เดี๋ยวผมแก้ให้นะเรื่องไฟ เอ บี เอส นะครับผม โอเค กับเจ้าคันนี้นะ เป็น CBR ห้าร้อย อาร์ ปี สองพันสิบแปด แท้ๆนะครับ ออกรถจบนะครับ คันนี้ผมให้ราคาพิเศษไปเลย ออกรถจบเพียงแค่ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน นี่คือดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วผ่อนอยู่เดือนละ สามพัน กว่าๆ สามพัน เท่าไหร่เป๊ะๆผมไม่แน่ใจ และคันนี้เป็นปี สิบแปด นะครับ สามารถผ่อน หกสิบ งวดได้ถ้า หกสิบ งวดก็จะอยู่แค่ สองพัน กว่าเท่านั้นเองนะครับ รายละเอียดการผ่อนเดี๋ยวผมลงไว้ให้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้นะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ตามนี้นะครับผม ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ ห้า หก ห้า นะครับ ไลน์ Face นะครับ เข้าไปส่องดูรถได้นะครับผม เรามีรถอัปเดตเรื่อยๆตลอดทุกคันนะครับโอเควันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ